ค่ะ
ทำอะไร
อย่างเอาอย่าง
ไปแล้วไปแล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำพอดีได้หัวปลา ต้มซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ มาจากการที่เราไปทานอาหารที่ห้างแล้วก็แถมมา เราก็เอามาประยุกต์นี่อันนี้เป็นบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ เป็นบะหมี่ผัก
บะหมี่ผัก
แล้วเราก็จะเอามาลวกนะคะ พอสไว้ก่อนค่ะ
อะไรเอ่ย
นี่นะคะ
เสร็จแล้ว
พอบะหมี่ผักเนี่ยลวกแล้วนะคะ ลวกเสร็จแล้ว ได้ที่แล้วเราก็เอามาลงจาน
อ่า
นะคะ เรามีน้ำมันกระเทียมเจียวอยู่นิดหนึ่งนะคะเราก็
อันนี้มันกระเทียมเจียวมา
คลุกเพื่อไม่ให้เส้นมันติด
โอเค คลุกคลุกกัน
เดี๋ยวนะคะ เอา
น่ากินไหม
นี่นะคะ พอชั่นนี้ทาน2คนนะคะ
เยี่ยมกันเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ เราก็จะ ลวกนะคะ
อันนี้ก็คือจะเอา
มาทางนี้เลยค่ะ เราเอาเห็ด อะไรนะ
ออเรนจี
ออเรนจิมาแล้วหั่นชิ้นนะคะ
เป็นลูกเต๋า
เป็นลูกเต๋า
เอาไปลวกลูกเมื่อกี้
แล้วก็เราจะเอามาลวกกับแครอทนะคะ
แครอทด้วย
น้ำที่เราใช้ลวกเส้นบะหมี่ เราก็ไม่ต้องทิ้ง เราก็เอาเลยค่ะ
เอามาลวกนี่
เอามาลวกนี่ต่อเลย
แป๊บหนึ่ง
โอเค พอสก่อนค่ะ ตอนนี้ก็
สุกหรือยังสุกแล้ว
เห็ดสุกแล้ว แล้วก็ ตัว อะไรนะ แครอทก็ใช้ได้
โอเคเรา
ค่ะ
วาง on top เลยวางเลย อืม
นี่นะคะ
ครับทีนี้
เสร็จแล้วเอาน้ำไปทิ้งค่ะเบรก นี่นะคะ
ทีนี้ก็เป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว
หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วปกติมันจะหวานนะแต่มันก็อาจจะไม่เข้ากลัวว่ามันจะกินกับไอ้บะหมี่ไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเราก็ใส่น้ำเข้าไปหน่อย
อ่าใช่ อันนี้เราได้มาจากร้านอาหาร
นะคะ เอานะคะ
ก็เลยเอามาประยุกต์เลยนี่
เอามาประยุกต์ค่ะ
โอเคเดี๋ยวต้มให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง เดือดแล้วครับทีนี้โอ้ กลิ่นหอมจังเลย
หรี่ไฟ แล้วชิม ตักไปชิมนะคะ
สักหน่อย อุ้ย ดับไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
มันหวานนิดนึงออกเหยาะซีอิ๊วญี่ปุ่นนิดนึง นะครับ รสชาติมันจะได้เข้ากันกับหัวปลานะครับที่เราได้มา
หรี่ไฟนิดนึงค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
พริกไทยหน่อยค่ะ
พริกไทยหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าคุณสามีชอบทานพริกไทย
<laughs> อร่อยดี
โอเคอันนี้เราตักหัวปลาขึ้นมานะคะ
อ่า มาแล้ว
เพื่อแต่ว่าน้ำเราทิ้งเอาไว้รอปรุงอีกนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวเราปรุงน้ำกันต่อนะครับ
เอาแป้งข้าวโพดใส่น้ำนะคะ
เอาแป้งข้าวโพดนะโอเค แป้งข้าวโพด
คนนะคะแป้งข้าวโพดใส่น้ำ รอเดือดนะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอเดือดแป๊บหนึ่ง
เอาล่ะ
เอาละเดือดแล้ว
พอเดือดแล้วเราก็ค
แป้งข้าว่โพดค่อยๆเท
อยๆเทแป้งข้าวโพดลงไปดูให้มันมีความข้นหน่อย นี่เป็นฟิวชั่น
ใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้มันมีtexture
ทำ
ให้มันหนึบๆความข้น
ให้มีความข้นมีความเหนียวเหนียวหนืดหนืด
มีความเกลส
อารมณ์มีความหนืดหนืดนิดหน่อยนะคะ ทีนี้ก็
โอเค
ชิมค่ะ
เอาแป้งข้าวโพดจริงไม่มีรสใช่ไหมไม่ได้มีรสอะไร
ไม่มีรสค่ะ เติมโชยุนิดนึงนะคะ
นิดนึง รสชาติจะได้กลมกล่อมมากขึ้น
พอแล้ว
โอเคอ่ะทีนี้ทำไงต่อ
เหลวยังเหลวอยู่หน่อย
หนืดหรือยัง ยังเหลืออยู่เติมอีกหน่อยนึง
ยังเหลวอยู่แต่ขอเติมแป้งข้าวโพดอีกนิดนึง
ต้องค่อยๆเติมค่อยๆคนนะ
ต้องค่อยๆเติม พอแล้วค่ะ
โอเค ทีนี้ทำไง
ทีนี้เตรียมราดค่ะ
ราดเลย
ราดลงบนปลา
โอ้ หอมมาก
นะคะแล้วก็ ลงบน ผักเราเอง
อันนี้ก็ได้เป็นเมนูง่ายๆนะครับประยุกต์มาจาก หัวปลาต้มซีอิ๊วนะครับที่เราได้มาจากร้านอาหารนะครับก็มาทำเป็นบะหมี่ ก็เลยออกมาเป็นเมนูบะหมี่ หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วนะครับ อันนี้นี่
โอเค
เจ๋งเลยโอเค